ไขข้อข้องใจ ทำไมน้ำมันแพง โลกร้อน ไฟฟ้าดับ และเราจะแก้วิกฤตพลังงานนี้ รวมถึงจะลงทุนยังไงกันดี ติดตามได้ใน Wealth Matters EP นี้ครับผม
SCB Podcast Wealth Matters Think your way to wealth. Presented by SCB Wealth.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Matters เจาะลึกทุกประเด็นการเงินการลงทุน Insight เข้มข้นแบบคนวงใน ผมออสติน ปิยศักดิ์ มานะสันต์ครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มาพร้อมกับคุณป๊อป สุทธิชัย คุ้มวรชัย กูรูด้านพลังงานครับผมครับ สวัสดีครับ ป๊อปครับ
สวัสดีครับ
ครับแน่นอนวันนี้เราก็จะมาเป็นตอนต่อนะครับผมจากเมื่อตอนแรกที่เราเกริ่นกันไปในเรื่องของ Energy และก็ Commodity Crisis นะฮะหรือว่าวิกฤตพลังงานและก็โภคภัณฑ์นะครับผมซึ่งมันไม่ใช่วิกฤตนะฮะแต่มันเป็นโอกาสด้วยเพราะว่าในเรื่องของการเติบโตเรื่องของการวางแผนของการที่โลกเราจะไปสู่เรื่องของพลังงานสะอาดหรือว่า Clean Energy ก็มีมากขึ้นประเด็นเหล่านี้เนี่ยเราจะลงลึกกันในวันนี้นะครับผมรวมถึงนัยยะต่อการลงทุนด้วยก่อนอื่นนะครับผมขอเกริ่นก่อนว่าในช่วงนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับเราเห็นประเด็นในเรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงนะฮะและเราก็จะได้จับประเด็นเหล่านี้อย่างต่อเนื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของทาง SCB Wealth เองนะฮะที่มองภาพนี้อย่างต่อเนื่องนะครับผมตัวเรื่องของประเด็นเรื่องก๊าซธรรมชาติและก็ราคาพลังงานเนี่ยทางเรานะฮะรวมถึงคุณป๊อปเองเนี่ยก็ได้จับตาในเรื่องนี้มาตลอดนะครับผมก็มีการสื่อสารออกมาอย่างต่อเนื่องในหลายช่องทางนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยประเด็นเหล่านี้ก็รุนแรงกันขึ้นเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะฮะตัวที่ตามกันก็คือน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยตอนนี้ก็พุ่งเกิน80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะซึ่งถือว่าเป็นเลเวลที่สำคัญเลยนะหรือราคาก๊าซธรรมชาติราคาถ่านหินที่หลายอันก็ขึ้น all time high นะครับผมแล้วก็มีการส่งผลกระทบต่อเรื่องของการผลิตไฟฟ้าในประเทศอย่างจีนอย่างอินเดียซึ่งเป็นประเทศยักษ์ใหญ่อย่างที่เราทราบกันนะครับฉะนั้นวันนี้เรามาจะหาคำตอบเจาะลึกในวิกฤตเหล่านี้นะฮะรวมไปถึงเรื่องของประเด็นด้าน Clean Energy นะครับผมที่มีการประชุมกันใน COP26 ที่เราได้เกริ่นไปในตอนที่แล้วนะครับผมว่าเนี่ยนี่คือการวางแผนโลกว่าจะโลกที่จะว่าเรียกว่าโลกเขียวสิว่าเป็นโลกที่เขียวมากขึ้นนะครับผมเราดูแลธรรมชาติมากขึ้นเนี่ยเราทุกคนนะประเทศพัฒนาแล้วประเทศกำลังพัฒนาจะทำได้ยังไงนะครับผมเราต้องมาหาคำตอบนี้กันนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้น้องป๊อปเนี่ยได้ช่วยสรุปถึงวิกฤตพลังงานและก็วิกฤตโภคภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในโลกในปัจจุบันนะครับว่าเกิดจากอะไรมองภาพว่ายืดเยื้อแค่ไหนนะครับแล้วก็มี Key Milestone หรือว่ามีประเด็นมีจุดอะไรที่เราควรจะต้องจับตาบ้างครับผมเชิญครับ
ครับ ในส่วนของตัววิกฤตพลังงานเนี่ยผมว่าจริงๆก็คือมันก็มาจากเรื่องของการฟื้นตัวของ demand นะครับ demand เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาตามเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยมันถูกผลกระทบจากเรื่องของตัว โรคระบาดเข้าไปนะครับปีนี้เนี่ยก็มี เป็นการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับทีนี้เนี่ยที่เป็นไปเมื่อตอนที่แล้วครับว่า ในฝั่งของตัวอุปทานเนี่ยมันตามขึ้นมาไม่ทันนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอจริงๆแล้วประเด็นเรื่องของ clean energy เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นหรือว่ากำลังจะเกิดขึ้นในตัว COP26 นะฮะคุยกันมาหลายปีมากๆละนะครับแล้วก็โลกเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งของยุโรปเนี่ยก็มีการที่จะ พยายามที่จะหมุนเข้าไปแล้วก็ลดการใช้พวกเชื้อเพลิงที่เขาเป็นเรียกว่า conventional หรือว่ามีการปล่อยมลพิษออกมาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย พอผู้ประกอบการเห็นภาพนี้ คนก็ไม่อยากจะลงทุนแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีแรงกดดันมาจากทางหลายด้านด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวฝั่งของตัวคนให้กู้นะครับหรือว่าแม้กระทั่งในแง่ของการลงทุนในตลาดทุนเองเนี่ยก็มีหลายกองทุนที่จะไม่ลงในพวก ธุรกิจที่มีการปลดปล่อยตัวคาร์บอนออกมาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพก็คือในแง่ของตัว market ก็ไม่ได้ support ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนในพวกนี้ตั้งแต่หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ลดน้อยลงไปพอลดน้อยลงไปเนี่ยนะครับ การฟื้นตัวของ demand ที่มันเร่งตัวขึ้นมาเร็วขนาดนี้เนี่ยก็ตอบสนองไม่ทัน ราคาก็พุ่งขึ้นไปค่อนข้างแรงแล้วก็ผมว่าปีนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะความแตกต่างนิดนึงนะครับต้นปีเราเริ่มฤดูหนาวของต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยด้วยฤดูหนาวที่ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับเราอาจจะเห็นข่าวว่าเท็กซัสเนี่ยมีหิมะตกนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้การใช้แก๊สเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นนะครับราคาก็พุ่งสูงขึ้นไปเกิน30เหรียญณตอนนั้นนะครับในส่วนของตัวพอฤดูหนาวผ่านพ้นไปปุ๊บเนี่ยราคามันก็กลับถอยลงมานะฮะแต่ว่าในส่วนของตัว inventory อะฮะมันก็ยังไม่ได้กลับมาสู่ในจุดที่มันควรจะเป็นก็คือถูกใช้ไปเติมไม่ทันพอเติมไม่ทันก็ต่ำพอต่ำปุ๊บเนี่ยพวก อุตสาหกรรมที่เป็นเกี่ยวกับโภคภัณฑ์หรือ commodity เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมองเห็นภาพชัดนะครับคือการใช้มีจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าปริมาณสำรองต่ำปุ๊บเนี่ยราคามันก็พร้อมที่จะพุ่งสูงขึ้นไปมากพอสมควรนะครับในภาพของตัวยุโรปเองเนี่ยอย่างที่เมื่อสักครู่ผมกล่าวไปนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเขาก็มีการไปลงทุนในพวกพลังงานสะอาดกันเยอะนะครับมีการลงทุนเกี่ยวเรื่องของพลังงานลมเรื่องแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัญหามันคือว่าปีนี้ก็เกิดอีกนั่นแหละก็คือลมดันไม่ค่อยหมุนพอมันไม่ค่อยหมุนเนี่ยการผลิตไฟฟ้าก็ทำได้น้อยนะฮะจีนเนี่ยสร้างเขื่อนขึ้นมาเยอะมากเลยปีนี้ดันน้ำแล้ง พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโรงไฟฟ้าพลังน้ำก็ผลิตได้น้อยนะครับทุกคนก็ต้องไปใช้โรงไฟฟ้าเป็น conventional หรือว่าโรงไฟฟ้าความร้อนแบบดั้งเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว inventory ยังไม่ได้ถูก สร้างขึ้นมา ในขณะที่ความต้องการในช่วงฤดูร้อนเนี่ยกลับขึ้นมาละนะครับฤดูร้อนเนี่ยเพิ่งจะผ่านไปไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนะฮะเราก็จะเห็นข่าวว่ามันมีคลื่นความร้อนมาร้อนมากๆคนก็ใช้ไฟกันเยอะ ดังนั้นเนี่ย inventory ก็ต่ำนะครับ demand สูงอุปทานไม่พอนะฮะอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้นมาแล้วเรากำลังจะเดินหน้าเข้าไปสู่หน้าหนาวนะครับหน้าหนาวเนี่ยจริงๆเริ่มในช่วงปลายปีนะครับแต่ว่าการทำความร้อนความอบอุ่นเนี่ยมันเริ่มกันตั้งแต่ประมาณสักปลายเดือนพฤศจิกายนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเดือนตุลาก็เป็นช่วงที่เขาเริ่ม build inventory กันนะฮะดังนั้นเนี่ยก็มีการแย่งกันซื้อก็เกิดเรื่องของราคาที่มัน spiral ขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นมานะฮะสาเหตุอีกส่วนหนึ่งก็คือผมว่าเป็นเรื่องของตัว Renew ที่พลังงานหมุนเวียนเนี่ยที่อยากจะให้มีขึ้นมาเยอะๆแต่ว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้เยอะขึ้นมาเร็วอย่างที่คิดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ของใหม่ก็ยังมีน้อยของเก่าก็ไม่อยากลงทุนก็น้อยเข้าไปอีกดังนั้นราคาก็ออกมาเป็นภาพประมาณแบบนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับก็ ทางคุณป๊อปก็ได้ฉายภาพอย่างชัดเจนนะครับผมในเรื่องของภาพ สาเหตุของการที่เกิดวิกฤตพลังงานในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่ลดน้อยลงไปเพราะว่าคนก็หันไปดูในเรื่องของพลังงานสะอาดมากขึ้นนะครับผมแต่ปรากฏว่าฤดูหนาวที่รุนแรงขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะที่คุณป๊อปพูดเรื่องของเท็กซัสหิมะตกก็จำได้จริงๆนะฮะว่ามันตกจริงๆแล้วตอนนั้นเซอร์ไพรส์มากในหลายสิบปีเลยก็ว่าได้นะเท็กซัสที่อยู่ทางใต้นี่ไม่น่าจะเกิดหิมะตกได้ก็ตกนะครับผมก็ทำให้เกิดในเรื่องของต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะเนี่ยจริงๆอันนี้ผมขอเสริมว่าหรือว่ามันเป็น extreme weather หรือภาวะความผันผวนทางธรรมชาติทางภูมิอากาศของธรรมชาติที่มันมากขึ้นนะครับผมเพราะจากภาวะโลกร้อนจากการที่มนุษย์เราเนี่ยไปทำร้ายสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นนะครับผมก็โอเคเนี่ยนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะอีกประเด็นหนึ่งก็เรื่องของ inventory ที่ลดลงตัวเรื่องของปริมาณสำรองตกต่ำต่างๆเนี่ยเพราะมันก็เลยทำให้ราคาเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของพลังงานสะอาดอะไรต่างๆที่คุณป๊อปเล่าให้ฟังนะครับผมไม่ว่าจะในยุโรปไม่มีลมในจีนไม่มีน้ำอะไรต่างๆนะฮะก็ทำให้โรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดนี่ทำไม่ได้ต้องหันกลับมาพึ่งแบบเดิมนะครับผมก็เลยทำให้เกิดความต้องการอะไรมากมายเนี่ยฉะนั้นอันนี้นี่คือภาพในระยะสั้นแล้วก็ที่ป๊อปก็พูดฉายภาพว่าในระยะยาวรวมถึงจริงๆแค่ข้างหน้าเนี่ยเรากำลังเข้าสู่หน้าหนาวซึ่งแน่นอนว่ามันก็ทำให้ความเสี่ยงก็มีมากขึ้นอะไรต่างๆฉะนั้นอยากให้ทางคุณป๊อปเนี่ยฉายภาพในเรื่องของภาพระยะยาวมากขึ้นนะครับผมว่าแล้วถ้าเผื่อตอนนี้เนี่ยการส่งผ่านระหว่างพลังงานแบบดั้งเดิมกับพลังงานสะอาดเนี่ยมันเหมือนตะกุกตะกักมีปัญหาอยู่ในช่วงนี้แล้วในแนวโน้ม1ปี5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยเรื่องของ transition เรื่องของการส่งผ่านเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างครับผม
กลับไปตอบที่เมื่อสักครู่พี่ออสตินพูดก่อนนะฮะว่าเรื่องของหิมะตกไม่ถูกที่หรือว่าพายุที่มันแรงๆหรือว่าแล้งเนี่ยผมว่าอันนี้มันคือโหมโรงจริงๆมันคือภาพที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ ก็เป็นจุดหนึ่งแหละครับที่ทางผู้นำหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็มองเห็นภาพเดียวกันดังนั้นเนี่ยก็มีการประชุม ในส่วนของตัว COP26 ขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยประชุมนะครับเป้าหมายจริงๆก็คงอยากที่จะมีการคุมนะครับอุณหภูมิเนี่ยไม่อยากจะให้มัน สูงขึ้นไปเกิน 1.5 องศานะครับในส่วนตรงนี้ต้องบอกว่ามันมีการ implement ให้เข้มข้นมากขึ้นนะฮะจากเดิมที่ ตอนสมัยตอนปี 2015 เนี่ย ตอนนั้นการประชุมที่ปารีสเนี่ยนะครับ COP21 เนี่ยก็มีการพูดถึงว่า ให้เพิ่มสูงขึ้นได้2องศานะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็พยายามที่จะดึงลงมาให้เหลือ 1.5 นะครับคำถามคือ 0.5 ถึง 1 เนี่ยมันดูตัวเลขมันแค่นิดเดียวเองอะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่านิดเดียวตรงนี้มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เมื่อสักครู่ทางพี่ออสตินได้พูดไปนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปยุคอุตสาหกรรมก่อนยุคอุตสาหกรรมเนี่ยจนมาถึงตอนนี้โลกเราเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นมาประมาณสัก1องศานิดๆนะครับซึ่งมันก็มีวิกฤตอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมาพายุก็รุนแรงมากขึ้นจำนวนพายุก็ออกมาเยอะขึ้นน้ำท่วมนะครับอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะฮะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยความคาดหวังผมว่า คงอยากที่จะให้มีการมาลงนามหรือว่ามีการสร้างพันธสัญญากันขึ้นมาของในแต่ละประเทศนะครับว่าจะทำอะไรเพื่อที่จะลดการปล่อยคาร์บอนได้บ้างนะครับซึ่งตามข่าวในช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของทางนายกของอังกฤษเนี่ยก็มีการพยายามไปพูดถึงแตะถึงประเทศนู้นประเทศนี้อยู่เรื่อยๆครับว่า เร่งขึ้นมาเร็วนิดนึงได้ไหม2060มันเป็น2050ได้หรือเปล่านะครับอันเนี้ยก็คงจะไป finalize กันนะครับอยู่ที่การประชุมนะครับซึ่งเราก็คงจะได้เห็นภาพอันนี้ออกมานะฮะในส่วนของตัวในอนาคตเนี่ยผมว่าพอมีเกี่ยวกับเรื่องการลดคาร์บอนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ยังจะมีอุตสาหกรรมแหละฮะที่ยังมีการปล่อยคาร์บอนเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีการจัดตั้งตลาดการซื้อขายคาร์บอนเครดิตขึ้นมาอีกหลายๆตลาดทั่วทั้งโลกนะครับตอนนี้ตลาดใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ยุโรปนะครับคือ EU ETS นะฮะก็มีละนะครับเมืองไทยเราเองเนี่ยก็มีการพูดกันถึงเหมือนกันนะครับว่าในอนาคตก็ต้องมีการจัดตั้งขึ้นนะครับเพราะว่า มันมีคน pollute เยอะมีคน pollute น้อยก็เอามาเทรดกันนะครับเพื่อให้เน็ตมาแล้วมันเป็นศูนย์ให้ได้นะครับปัญหาพลังงานที่เกิดขึ้นก็จริงๆก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนนิดนึงเหมือนกันนะฮะว่าการ transition ไปเร็วๆเนี่ยมันก็อาจจะเกิดปัญหานะอะไรที่มันเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยถ้าเกิดว่าโลกมันยังไม่พร้อมที่จะรับอย่างเงี้ยครับก็จะเกิดวิกฤตพลังงานแบบที่เราเห็นแบบเกิดขึ้นไปอีกผมว่ามีการยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดแน่ๆว่าแก๊สแพงแบบนี้เนี่ยไปไม่ไหวนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณยังลงทุนไม่พอเราจะทำยังไงนะครับก็ แต่มุมหนึ่งที่ผมมองเนี่ยคือต่อให้มีการ พูดกันถึงเรื่องนี้ก็นะฮะแต่ว่าทิศทางหลักของการเปลี่ยนถ่ายไปสู่พลังงานสะอาดผมว่ามันจะยังไม่เปลี่ยนไปนะครับยังไงแล้วเนี่ย path นี้ยังไงเป็น path ที่เราต้องเดินไปแน่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝั่งของยุโรป แม้ว่ายุโรปเองเนี่ยจะถูกปัญหาเรื่องของราคาแก๊สที่สูงขึ้นมาเป็นประวัติการณ์เลยนะฮะตรงนี้ไม่น่าที่จะทำให้ทางผู้นำของกลุ่มประเทศตรงนี้มีการเปลี่ยนมุมมองไปจากเดิมมากนักนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมนิดๆหน่อยๆผมว่าอาจจะเป็นในแง่ของการ เร่งการลงทุนในภาพของพลังงานสะอาดให้เร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นตัว พลังงานสำรองคือให้ฝั่งของพลังงานสะอาดเนี่ยมันมีสัดส่วนเยอะขึ้นมามากพอการพึ่งพิงในฝั่งของตัวพลังงานแบบดั้งเดิมเนี่ยก็จะลดลงไปนะครับซึ่งถ้าเกิดมองในภาพนี้เนี่ยเราก็เริ่มต่อจิ๊กซอว์ได้แล้วล่ะว่าการลงทุนในระยะกลางถึงยาวเนี่ยกลุ่มที่เป็นพลังงานหมุนเวียนหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ supply chain นะครับที่เกี่ยวข้องกับพลังงานหมุนเวียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมว่าแบตเตอรี่น่าจะดูมีความน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับการลงทุนในอนาคตนะฮะในขณะที่ฝั่งของกลุ่มที่เป็นพลังงานดั้งเดิมหรือว่าที่เราเรียกกันว่าฟอสซิลเนี่ยยังจะคงถูกกดดันต่อไปเพราะว่าถ่านหินเนี่ยถูกตีหน้าว่าเป็นคนที่ปล่อยมลภาวะออกมาเยอะที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ่านก็คงยังเป็นอะไรที่ถูกกดดันอยู่คืออาจจะไม่มีการลงทุนเพิ่มหรือ ไม่ปล่อยเงินกู้อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าในขณะที่ฝั่งของก๊าซกับน้ำมันเนี่ยน่าจะมีการลงทุนต่อเนื่องแล้วก็อาจจะไม่ได้กดดันเหมือนเดิมมีการผ่อนปลนมากขึ้นดีกว่านะครับไม่ไปกดดันมากเหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในส่วนของตัวก๊าซกับน้ำมันเนี่ยผมมองว่าในช่วง 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ยยังน่าจะมีการลงทุนไปต่อนะครับเพื่อผมว่ามันเป็นคู่ขนานแล้วครับระหว่างที่พลังงานสะอาดยังขึ้นมาไม่ได้เต็มที่ส่วนนี้ก็ยังจะต้องเดินหน้าไปต่อเพื่อป้องกันวิกฤตพลังงานไม่ให้เกิดซ้ำหรือว่าถ้ามันจะมีเกิดผมว่ามันมีเกิดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าไม่ให้มันมีความรุนแรงมากไปกว่าที่เห็นในช่วงที่ผ่านมาครับ
ครับขอบคุณครับป๊อปครับก็เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับผมในเรื่องของตัวภาพระยะยาวของการเปลี่ยนผ่านนะครับผมไปสู่เรื่องของพลังงานสะอาดมากขึ้นซึ่งเป็นแนวโน้มระยะยาวในระยะต่อไปนะครับเรื่องของทิศทางของการดูแลด้านพลังงานนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะ COP26 ที่ป๊อปว่านะครับผมว่าเขาพยายามจะคุมไม่ให้อุณหภูมิเนี่ยเกิน 1.5 องศาต่อไปนะครับผมซึ่งแน่นอนนายกอังกฤษคุณบอริสจอนสันก็พยายามเต็มที่จะเร่งให้เกิดขึ้นในปี 2050 ให้ได้นะครับผมเรียนเสริมนิดนึงนะฮะพอดีไปเห็นกราฟหนึ่งของทางฝั่งของ IEA นะฮะ International Energy Agency นะครับผมเขาทำถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากรูปแบบปัจจุบันเลยตอนนี้เนี่ยโลกเราทั้งโลกในต่อปีต่อปีเนี่ยมีการผลิตตัว คาร์บอนไดออกไซด์นะครับผมซึ่งเป็นผลพวงจากการผลิตจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยถึงประมาณ 30,000 ล้านตันต่อปีนะครับถือว่าโอ้โหเยอะมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเผื่อมีการคุมมากขึ้นโดยระดับปัจจุบันเนี่ยนะฮะในปี 2050 จะเหลือประมาณ 20,000 ล้านตันนะครับผมแต่ว่าตามที่ป๊อปว่าเลยว่าเนี่ยพวกทาง leader หรือว่าผู้นำเนี่ยเขาสัญญาว่าใน 2050 เนี่ยจะพยายามให้ยุติในเรื่องของการผลิตก๊าซเรือนกระจกให้ได้นะครับผมรวมถึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะฮะให้เหลือศูนย์เนี่ยซึ่งโอ้โหมันยากนะจาก 30,000 ล้านเหลือศูนย์เลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่เราเห็นว่าถ้ามีการในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านหรือว่า transition อย่างไม่ smooth นะครับผมอย่างในปีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพลังงานสะอาดเนี่ยก็ยังมี capacity ในการผลิตหรือว่ามีกำลังการผลิตไม่มากพอก็เลยต้องหันมาพึ่งพลังงานปกติที่เรียกว่าพลังงานสกปรกเนี่ยบางท่านเรียกอย่างนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ในเรื่องของเกิดปัญหาติดขัดมากขึ้นโดยเฉพาะพลังงานแบบปกติการขุดเจาะน้ำมันการในเรื่องของก๊าซธรรมชาติก็ไม่ได้มีการลงทุนมาในช่วงหลังๆนะครับผมเพราะว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันว่าเอ้ยต่อไปโลกจะเป็นพลังงานสะอาดมากขึ้นอะไรต่างๆมันก็เลยกลายเป็นปัญหานะครับฉะนั้นต่อไปเนี่ยทาง leader หรือผู้นำคงต้องมาคิดกันมากขึ้นแล้วว่าจะมีการที่จะผลักดันยังไงนะครับผมซึ่งป๊อปก็มองว่าเรื่องของในระยะต่อไปในการลงทุนในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนเนี่ยรวมถึงแบตเตอรี่ก็จะมีมากขึ้นด้วยนะครับผมรวมไปถึงการลงทุนในพลังงานแบบปกติเช่นพวกเรื่องของน้ำมันพวกเรื่องของก๊าซธรรมชาติก็ยังมีอยู่แต่ถ่านหินอาจจะน้อยลงซึ่งผมก็ขอเสริมนิดนึงนะครับผมว่าถ้าเผื่อเราเน้นในเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่ในอนาคตเพื่อให้แบตเตอรี่นี่มีประสิทธิภาพดีขึ้นเลยต่างๆนี่นั่นแปลว่าความต้องการในสินแร่พวกแร่ธาตุหายากนะครับผมพวกลิเธียมพวก ลิเธียมไอออนใช่ไหมฮะเรื่องของตัวนิกเกิลโคบอลต์อะไรต่างๆมันคงยังมีความจำเป็นอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก็จะทำให้เรื่องของราคาพวกโภคภัณฑ์เหล่านี้ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ชัดเจนเลยครับที่ทางป๊อปได้เล่าให้เราฟังนะครับผมฉะนั้นคำถามสุดท้ายและกันของ episode นี้ก็คือว่าอยากให้คุณป๊อปได้วิเคราะห์ถึงภาพระยะสั้นและก็ระยะยาวของวิกฤตพลังงานว่าจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็ภาพทั้งหมดนี้เนี่ยทางคุณป๊อปเนี่ยให้คำแนะนำในการลงทุนในระยะต่อไปยังไงบ้างครับผมครับ
ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะผมขอเสริมที่พี่ออสตินพูดเมื่อสักครู่นิดหนึ่งอะครับว่าด้วยเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะยังไปไม่ถึงไอตัว net zero นะคืออาจจะมองเห็นภาพแล้วล่ะแต่ว่าไอ้พวกเทคโนโลยีพวกนี้มันอยู่ระหว่างการที่ทำการทดลองทำการศึกษานะครับดังนั้นเนี่ยพวกนี้ก็ต้องมีการพยายามเร่งให้มันออกมานะครับคือตอนนี้มันยังไม่ได้มีการ commercialize แบบจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้มันคือ aspiration มากเลยการที่จะไปปล่อยไอ้ตัวคาร์บอนให้เป็นศูนย์ให้ได้เนี่ย ในภาพของตัวคาร์บอนเป็นศูนย์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะคุมตัวอุณหภูมิให้ได้ไม่ถึง 1.5 คำถามคือแล้วถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยวันนี้เป็นยังไง ผมเข้าใจว่าทาง IEA เนี่ยพูดกันถึงว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยจะบวกขึ้นไปประมาณสัก 2.7 นะฮะซึ่งมันเป็นตัวเลขที่อย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับว่า 0.5 ถึง 1 เนี่ยมันมีความสำคัญมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาคงให้ความสำคัญ ภาพสั้นๆมองยังไงนะครับกลับมาตอบตรงนี้นะฮะผมว่าในส่วนของการลงทุนเนี่ยจริงๆเมื่อสักครู่ผมตอบไปแล้วเดี๋ยวผมคงแรปสั้นๆนะครับในภาพของตัวมองในแง่ของตัววิกฤตพลังงานตอนนี้ในระยะสั้นนะครับผมว่ารัฐบาลต่างๆเนี่ยก็คงจะมีการเข้ามาช่วยนะครับในแง่ของการช่วย ในภาพของการอุดหนุนนิดนึงนะฮะว่าตอนนี้ราคาพลังงานมันสูงขึ้นมานะครับก็เพื่อที่จะทำให้ช่วงเริ่มต้นของการ transition เนี่ยมัน smooth นะฮะก็จะมีการที่จะเข้ามาช่วยทำให้เขาประชาชนเนี่ยไม่ห่วงกระเป๋ามากเกินไปนักนะครับก็คืออาจจะมีการอุดหนุนนะครับหลายๆประเทศเนี่ยก็เริ่มมีการประกาศนโยบายพวกนี้ออกมานะครับรวมถึงประเทศไทยเราเองเนี่ยก็เรื่องของราคาดีเซลอะไรก็มีการพยายามที่จะอุดหนุนกันอยู่นะครับแล้วก็ในอีกมุมหนึ่งก็คือว่าในส่วนของตัวภาพระยะกลางถึงยาวเนี่ยผมว่าในส่วนของตัวพลังงานสะอาดเนี่ยก็คงต้องมีการเร่งการก่อสร้างนะครับเร่งการลงทุนมากขึ้นนะฮะเพื่อที่จะทำให้เรามีของ ไปสู้กับคนอื่นก็คือในที่นี้ก็คือว่ามีสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนการผลิตไฟฟ้าพวกนี้ให้มันเพียงพอนะครับในส่วนของตัวภาพของฟอสซิลเองเนี่ยผมว่าระยะที่เกินกว่า10ปีขึ้นไปซึ่งมันเป็นระยะยาวมากเนี่ยนะฮะถ้าเกิดให้มองวันนี้เนี่ยซึ่งก็อาจจะผิดแต่ว่ามองเร็วๆเนี่ยผมว่า คนที่ต้นทุนสูงก็อาจจะต้องค่อยๆล้มหายตายจากไปนะครับแล้วก็ในแง่ของการpower ของการ control เนี่ยก็น่าจะยังอยู่ในส่วนของตัวผู้ผลิตที่มีต้นทุนต่ำก็คือกลุ่ม OPEC อยู่นะครับแล้วก็การลงทุนในอนาคตเนี่ยผมว่าก็จะ คือสัดส่วนอาจจะน้อยลงแต่ว่ามันก็เป็นตัวสวิงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าภาพเกินกว่า10ปีขึ้นไปเนี่ยอาจจะมองยากแต่ก็ยังเชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นอยู่แต่ว่าถ้าเกิดภายในระยะจากตอนนี้ไปถึง10ปีข้างหน้าผมก็ยังเชื่อนะฮะว่ายกเว้นถ่านหินตัวเดียวที่น่าจะค่อยๆมีการลดไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็นก๊าซหรือว่าน้ำมันเนี่ยผมยังเชื่อว่ามันยังจะมีความสำคัญอยู่แล้วก็ยังจะต้องมีการเน้นให้มีการลงทุนอยู่เพื่อที่จะป้องกันความผันผวนที่จะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อกี้เรามีการแตะไปถึงเรื่องของตัวแหล่งแร่อะไรต่างๆด้วยนะครับพวก มันก็จะมีธุรกิจอุตสาหกรรมใหม่หรือว่าเหมืองใหม่ๆที่ออกมาที่จะไปต่อยอดกับพวกพลังงานสะอาดพวกนี้นะฮะก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าน้ำมันเนี่ยเป็นสินค้าหรือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยนะฮะคราวนี้เนี่ยพอประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของ geopolitics เนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่ Middle East นะฮะคราวนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีการหมุนนะครับไปสู่ประเทศที่ในอนาคตมันมีแร่ที่จำเป็นสำหรับการที่เอาไปทำพวกพลังงานทดแทนซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นภาพของอนาคตที่tension ตรงนี้ก็อาจจะมีการขยายวงหรือว่าหมุนไปอยู่ที่อีกสักจุดหนึ่งนะครับในส่วนของตัวการลงทุนเองเนี่ยนะครับผมว่าถ้าเกิดลงทุนในภาพสั้นแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงยาวเนี่ยผมว่า กลุ่มที่เป็นลงทุนในพลังงานหมุนเวียนหรือว่าแบตเตอรี่หรือว่า supply chain ที่เกี่ยวข้องเนี่ยผมว่า มีความน่าสนใจที่น่าลงทุนได้นะครับในขณะที่ฝั่งของตัว แก๊สหรือว่าน้ำมันเนี่ยผมก็ยังเชื่ออยู่นะครับว่าในช่วง 5 ปีแรกถึงจริงๆอาจจะมองไปถึง 10 ปี ยังสามารถที่จะลงทุนได้ แต่ว่าอาจจะมองเป็นลักษณะของสั้นกว่า คือเล่นเป็นลักษณะของการเป็นสไตล์ของการ trading นะครับแล้วก็ซื้อขายเป็นรอบๆ ซึ่งในช่วง 10 ปี ผมว่ามันมีหลายรอบที่ทำให้ สามารถที่จะลงทุนได้อยู่ละในกลุ่มพวกนี้นะครับ
ชัดเจนมากครับคุณป๊อปครับในเรื่องของภาพ แนวโน้มระยะกลางระยะยาวของตัว ภาพของพลังงานนะครับผมรวมถึงคำแนะนำนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ถึง net zero emission แต่ว่าก็ต้องเร่งพัฒนานะอย่างที่ว่าเพราะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหอุณหภูมิจะขึ้นไปถึง 2.7 องศานะครับซึ่งถ้าเป็นจริงเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมคงมีค่อนข้างเยอะเลยอันนี้ไม่ได้มาขู่หรือทำให้ตกใจกันนะครับผมแต่ถ้าฟังจากที่เล่าให้ฟังแล้วเนี่ยแสดงว่าโอ้มันมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะเรื่องของความผันผวนของภูมิอากาศโลกนะครับผมก็คงต้องระมัดระวังแล้วก็พวกเราก็คงต้อง จริงจังแล้วล่ะในเรื่องของการที่จะลดทอนเรื่องของการใช้มลภาวะอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ในภาพของตัวภาพระยะกลางระยะยาวเนี่ยแน่นอนว่าการลงทุนในเรื่องของพลังงานสะอาดอะไรต่างๆมันก็คงจะต้องมีมากขึ้นแต่ว่าแน่นอนพลังงานแบบปกตินะครับผมโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติเรื่องของน้ำมันเนี่ยก็คงยังอยู่นะครับผมก็ลงทุนได้ที่แนะนำนะครับว่าอาจจะเป็นรอบๆไปหรือว่าช่วงๆไปแต่ว่าในเรื่องของภาพระยะยาวเนี่ยตัวพลังงานสะอาดยังไงก็ต้องมานะครับผมเรื่องของรวมไปถึงเรื่องของเหมืองแร่ธาตุหายากอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะยังอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งน่าสนใจเลยนะในเรื่อง geopolitics ด้วยนะครับผมว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยอำนาจในการต่อรองในตะวันออกกลางเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะฮะแต่ต่อไปถ้าเผื่อคนที่ control ในเรื่องของแร่ธาตุหายากซึ่งบางส่วนก็คือจีนนะครับผมเพราะว่าเขาก็เข้าไปหาซื้อไอ้เหมืองแร่พวกแร่โคบอลต์แร่อะไรต่างๆในแอฟริกามาค่อนข้างเยอะนะฮะก็ต่อไปเขาพลังในการต่อรองในระดับโลกเขาคงค่อนข้างสูงเหมือนกันอันนี้ก็คือเรื่องของคำแนะนำของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนรวมถึงฉายภาพทั้งเรื่องของพลังงานเรื่องของเศรษฐกิจรวมไปถึงเรื่องของประเด็นด้าน geopolitics หรือว่าภูมิรัฐศาสตร์ของโลกด้วยและนี่คือทั้งหมดของ Wealth Matters ใน episode นี้นะครับผมก็ติดตามได้ใน episode ถัดไปวันนี้คุณป๊อปผมแล้วผมออสตินนะครับผมก็ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
SCB Podcast. Wealth Matters. Think your way to wealth. Presented by SCB Wealth.